สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา หากคุณต้องการใช้แอปพลิเคชันโซเชียล เช่น WhatsApp Snapchat Tinder คุณอาจต้องเปลี่ยนตำแหน่งของคุณเพื่อสำรวจพื้นที่อื่น หรือเพื่อหาสิ่งใหม่ๆ ดังนั้นในวิดีโอนี้ฉันจะแสดงให้คุณเห็น 4 วิธีง่ายๆ ในการปลอมตำแหน่งใน iPhone เครื่องใดก็ได้ ก่อนที่เราจะเริ่มให้ฉันแสดงตำแหน่งปัจจุบันของฉันในแอปพลิเคชัน Map ฉันอยู่ใกล้กับเวนเวิร์ดพาร์คในซิดนีย์ ตอนนี้เราลองมาแก้ไขตำแหน่งด้วยวิธีคลิกเดียว วิธีที่ 1 เปลี่ยนตำแหน่งบน iPhone ทุกรุ่น คราวนี้ฉันจะใช้เครื่องมือตำแหน่งปลอมที่เรียกว่า iAnyGo คุณสามารถดาวน์โหลดได้บน PC หรือ Mac จากนั้นปลดล็อก iPhone ของคุณและเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ ที่หน้าแรกคุณจะเห็น 4 ฟังก์ชัน ลองใช้ฟังก์ชันแรก คลิกปุ่ม Enter จากนั้นแอปจะตรวจพบ iPhone ของคุณ หลังจากการเชื่อมต่อด้วยสายเคเบิล คุณสามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายในครั้งต่อไปได้ จากนั้นเราจะเข้าสู่หน้าแผนที่ การแสดงเริ่มต้นคือตำแหน่งจริงของคุณ ให้ฉันซูมแผนที่เพื่อให้คุณเห็นตำแหน่งปัจจุบันของฉันได้อย่างชัดเจน ต้องการปลอมตำแหน่งของคุณ เพียงทำเครื่องหมายจุดปลายทางบนแผนที่ เราไปสถานที่ใกล้ๆก่อน เมื่อได้รับการยืนยันแล้ว คลิกเริ่มต้นเพื่อแก้ไข รูมคุณได้ถูกส่งไปยังสถานที่ใหม่แล้ว นอกจากนี้คุณยังสามารถป้อนที่อยู่หรือพิกัดของสถานที่ที่คุณต้องการได้ ตัวอย่างเช่น ฉันอยากไปดิสนีย์แลนด์ซึ่งอยู่ในปารีส คุณสามารถดูได้ที่นี่ว่าอยู่ห่างจากตำแหน่งเดิมของฉันกี่กิโลเมตร มันสนุกมากๆ วิธีที่ 2 ถ้าคุณต้องการปลอมตำแหน่งปัจจุบันของคุณบนแอปโซเชียลเพื่อหลอกเพื่อนๆของคุณ ให้ลองใช้คุณสมบัติที่ 2 การเคลื่อนที่แบบจุดเดียว วิธีนี้ช่วยให้คุณสามารถย้ายจากจุด A ไปจุด B คุณสามารถเลือกจุดสิ้นสุดบนแผนที่หรือป้อนที่อยู่ในช่องค้นหา นอกจากนี้ยังสามารถตั้งค่าความเร็ว คุณสามารถแกล้งทำเป็นว่าคุณกำลังขี่มอเตอร์ไซค์หรือขับรถได้ หลังจากเลือกความเร็วแล้วไปที่ Snapchat และแชร์ตำแหน่งสดกับเพื่อนๆของคุณโอเค ตอนนี้ขับรถไปยังจุดหมายปลายทางของเรา วิธีที่ 3 ปรับแต่งเส้นทางของคุณ หากคุณต้องการเยี่ยมชมสถานที่ที่มากกว่า 1 แห่ง คลิกฟังก์ชันที่ 3 การเคลื่อนไหวหลายจุด มันเหมือนในวิธีก่อน คุณสามารถทำเครื่องหมายหลายจุดบนแผนที่ได้อย่างอิสระ หลังจากตั้งค่าความเร็วแล้ว คลิกเริ่มเพื่อแก้ไข จะเห็นพวกนี้ ตำแหน่งของฉันได้รับการอัปเดตเรียลไทม์ในแผนที่ Snapchat มาเปิด WhatsApp กันดีกว่า และดูว่ามันทำงานอยู่ที่นั่นด้วยหรือไม่ ฉันต้องการส่งตำแหน่งปลอมของฉันเพื่อหลอกเพื่อนๆของฉัน อย่างที่คุณเห็นตำแหน่งของฉันกำลังอัปเดต WhatsApp ตามตำแหน่งปลอมที่ฉันป้อนในแอป วิธีที่ 4 เปลี่ยนตำแหน่งได้อย่างอิสระ นอกจากนี้ iAnyGo ยังมีโหมดจอยสติ๊ก ฉันมักใช้โหมดนี้เพื่อเล่นเกม Pokemon Go ที่คุณสามารถปลอมตำแหน่งของคุณได้อย่างอิสระมากขึ้น หากคุณต้องการกลับไปยังตำแหน่งจริง แตะไอคอนที่มุมขวาล่าง หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยคุณได้การปลอมตำแหน่งของคุณบน iPhone ฉันจะขอบคุณมากถ้าคุณสมัครและคอยติดตามวิดีโอของเราถัดไป สวัสดีครับ